สวัสดีจ้า คุณแม่อู้หญ้าสวยเนาะวันนี้เนาะ
ใช
หญ้าขึ้นเต็ม่โกดังเลยอะคุณแม่
สวยมากค่ะคุณพี่ปลูกเมื่อวาน
ใช่ค่ะ เนี่ยดูดิเต็มโกดังแล้วฮะฮะอ๋อโอเค ไม่ทยอยไลฟ์ดีกว่า อ๋อโอเค
อ๋อ
โอเคค่ะ
นึกว่าให้หนูมุดดินลงไปนั่น
โอเค เออพี่ก็เอง พี่แมสหนูหายอ่ะ อยู่บนโต๊ะ สวัสดีจ้า คุณพี่ ไม่ได้อยู่ตรงโต๊ะหนูนั่นแหละจ้า ขอบคุณนะจ้ายาย
นั่งไงนั่งไงกระเป๋าค่ะพี่ยุ้ย เดินหน้าแล้ว
I am I thank you and you น้องจะโชว์ตัวนี้เลยปะน้องจะโชว์ตัวนี้เลยปะ
ฮะ
เนาะ
โอ้ยโชว์เลยเหรอ
ให้พี่ดูเออ นี่โชว์ลูกค้าก่อน ระหว่างนี้ แม่มีโปรเด็ดๆให้ในไลน์เด้อเสื้อฟลีสนะคะพี่เสื้อฟลีสมีโปรให้ในไลน์เด้อบอกไว้ก่อนให้ดีเนาะ
ใช่
ใช่ค่ะ ขอใส่แมสเลยถ้าเจอเสื้อฟลีสเพราะว่าอะไรรู้ป่ะเสื้อฟลีสมันค่อนข้างที่จะมีมีรู ไม่ใช่มีขนค่ะแม่มีมีฝุ่นเนาะ
ตอนแรกก็ดีอ่ะ
ตอนแรกก็ดีตอนนี้ไม่ดีแล้ว
ไม่รู้
เริ่มเลยค่ะ เริ่มเลยตัวนี้ Uniqlo ตัวใหม่ล่าสุดค่ะ คุณแม่ค่ะขนฟูคุณยาย่าซึ่งเป็นงานเกรด A ที่สวยมากๆเลย เกรด A ที่สวยมากๆเลยค่ะแม่ เพราะว่าเสื้อฟลีซป้ายนกอ่ะน้องเขาจะมีความปนเสื้อ fur ด้วยนี่ สวยมากค่ะคุณแม่ค่ะ ตัวใหม่ล่าสุด Uniqlo เลยค่ะ ตัวใหม่ล่าสุด Uniqlo เลยค่ะคุณแม่ มี hood ด้วยค่ะคุณแม่ ตัวนี้งานเกรด A ป้ายนกเสื้อฟลีซ สี่พันห้าร้อย บาท เดี๋ยวมารอดูในไลฟ์จอมจะขายที่เท่าไหร่ขนแกะ Uniqlo ตัวใหม่ล่าสุดค่ะคุณแม่
ตัวใหม่ล่าสุด
ตัวนี้โอ้โหขนแกะสวยๆเลยค่ะเธอ This is a book นะคะคุณแม่
สมุดเหรอ
ค่ะ
ค่ะ yes Liz Lisa ขน fur ค่ะคุณแม่ ไม่ต้องถามเลยว่าขายกี่บาท เพราะหนูไม่รู้เหมือนกันเนาะนะคะ Liz Lisa
ว้าว
สุดยอดมาก คุณยาย่ามาจากคุณแม่ เสื้อฟลีซเกรด A ตอนนี้จะมีเสื้อฟลีซอยู่สองป้าย มีป้ายนก เอ เอฟ เจ ค่ะคุณแม่นะคะ Adult Fleece Jacket นะคะ อีกตัว Adult อันนี้ Adult นี่ สวยมากขน fur จากคุณแม่จ๋าขน fur as no as เลย fur เทียมนะคะ คุณยาย่า Uniqlo อีกตัวหนึ่งสวยมาก สวยจ้า กระสอบหนึ่งอยู่ที่ร้อยเจ็ดสิบถึงสองร้อยตัวนะคะ คุณแม่แต่ด้วยเนื่องด้วยจากมันมันมันปน fur นะแม่เนาะ fur เนี่ยมันจะหนักเนาะพอ fur หนักเนี่ยแต่ตอนนี้ fur ไปโรงเรียนนะทุกคน <laughs> ไม่ใช่เป็นมูนี้ไม่ได้ fur คือลูกจอมเองนี่ขนแกะ Uniqlo ด้วย ขนแพะขนแกะเริ่มเลยแล้วกันเนาะเริ่มเลย ไม่ก็โชว์ทั้งสองถุงไปเลย เริ่มเลย คุณแม่ขนแกะ กระสอบนี้นะคะ คุณแม่ค่ะ F ในไลฟ์ลดเพิ่มหนึ่งร้อยบาท คุณแม่ ไม่อุ๊ย จี ยู ขนแกะ ไม่พอค่าส่งเจ็ดบาทนะคะนี่ขนแกะ จี ยู สวยมากเธอ ใหม่กริปนะคะเธอ
อันนี้ข้างนอกหนัง
ตัวนี้ข้างนอกหนังข้างในข้างในละครเอออ่ะอ่ะไปได้ได้ได้ ก็ดีแล้วน้องออมดี อุ้ยสวยมากขนแกะอีกแล้วนะคะ
มีหัวด้วย
ขนแกะค่ะมีหัวด้วย
มีฮูพี่มีฮู
โอ้มีฮูดก็ได้ยินมีหัว
มีฮูก็ถูกแล้วหนู
ขนแกะอีกแล้วสองด้าน
ไม่เดี๋ยวพี่เอานี้
ขนแกะใส่ได้สองด้านคุณแม่จ๋าสวยมากลูกนี้จ่อมเพิ่งเปิดไปเมื่อวันเสาร์เองค่ะนะคุณแม่ ใช่ค่ะอู้อันนี้สวยมาก
เนาะ
จะฮัดชิวหนูจะร้องไห้ หนูจะฮัดชิว
เจลาโต้ผิว
ใช่
เจลาโต้ผิวนะพี่ผ้าแบบนุ่มมาก
โอ้โห ขนแกะอีกจ้ะคุณแม่ มาเออ โอ้โห ขนแกะฟูฟูอีกแล้วค่ะ ฟูฟูน่ารักอร่อยนักฟูฟู
โหสวยมากเลยอะ
โอ้ Uniqlo อะ
พี่มา
Uniqlo รุ่นคอเอียง เขาเรียกคอเฉียงคอปัดขน fur ขน fur ฟูฟ่องเป็นยองใหญ่น้องออมเนาะ
โอ้ยนี่ก็แอนว่ะพี่
โอ้ยนี่โกแอนน่ะ
นี่ต้องอันนี้เนี่ย
อุ้ยสวยค่ะมาอยู่ปึ้งปึ้งมา โอ้โหคุณแม่ Uniqlo อีกแล้วค่ะขนแกะ น้องออมได้เอลฟินดอร์ ขนฟู
โอ้ย Uniqlo
Uniqlo อีก
พี่ที่หนูเดินสอง
กระสอบนี้
ที่เดินสองฝั่งไม่ใช่อะไรเพราะว่ามันมีสองกระสอบ
มันมีสองห่อใหญ่ค่ะขนแกะ Uniqlo สวยมากสีชมพู สวยมากลูกอุ้ยสุดยอด ซามันซ่ามอสทูขนแกะค่ะกระสอบนี้ลูกค้าสามารถ F ได้เลย แม่จ๋าตัวนี้อ้อมเอาโทรศัพท์มาแชร์ก่อนแป๊บนึงแล้วก็อ้อมพิมพ์ราคาไว้ให้พี่หน่อย พิมพ์ราคาว่าเสื้อฟลีดป้ายนก เสื้อฟลีดป้ายนก อุ้ยแม่ซานริโออุ้ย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  เออปักไว้ให้พี่เสื้อฟลีดป้ายนกลูกรีวิวลดเพิ่มหนึ่งร้อยบาท ค่าส่งเจ็ดบาทนี่สิแม่ ขน แกะ โอ้โหขนแกะอีกคุณแม่เดี๋ยวฉันสวมให้ดูดิว่าสวมแล้วเป็นมาขนาดไหนมาดาม มาดามพี่ไว้ดูดิพอจะไปหาเสียงได้ไหม
เดินกลางแดด
ได้ไหมแม่หาเสียงได้บ่ ทดได้บ่ทดเวลาอีกแน่ได้บ่
น้ำมะนาวก็มาแล้วค่ะ
ยัง ขน fur
มาแล้วอยู่บนโต๊ะโน่น
จริงเหรอมันแดงจุด้าเหรอ
เสื้อฟรีป้ายนก
ค่ะ เสื้อฟลีดเก้าสิบโลก็ได้ป้ายนกนี้ก็ได้ ถือว่าไอ้เล็บซิมโรลี่ฟาร์ม ขนฟูแม่
พิมพ์เป็นข้อความออกมานะ
จ้ะแล้วก็เดี๋ยวปักหมุดใช่ เหลือสี่พันสี่พอโอ้ แม่ ขนาดใส่แมสนะเนี่ย จะจามไหนยาย
เยี่ยมน้ำแล้ว
คือไม่ต้องเข้าใจพวกงานฟลีดงานอะไรเงี้ยมันจะฝุ่นหน่อยนะแม่เนาะ
ถูกต้องค่ะพี่
ขนแกะ โอ้โห ลดเพิ่มร้อยบาทเหลือเออ โอ้โห คุณแม่ สับปะรดกูจะเล่นแล้ว
เหลือ
จะสับปะรด สวยเนาะยายนุ้ยเนาะ
เหลือราคาเพียง
เพียงสี่พัน
เพียงอ่ะ
เพียง
สี่พันสี่ร้อยบาทถ้วน
โอม
เฮสกี้
สี่พันสี่ร้อยบาทถ้วน
สวยมากโอ้โหยายจ๋าที่สุดในสามร้อยโลก
ต้องเขียนว่าปกติก่อนเว้ย
รอ
ใช่ แล้วก็มีราคาไม่ปกติเนาะ
มีไม่ปกติด้วยเหรอ
Uniqlo คุยแม่ Uniqlo ตัวเนี้ยมันเป็นมันเป็นรุ่นแป๊ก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 เนี่ยแม่ได้ทุกตัวตามรีวิวนะเว้ยแต่ว่ามันจะจ้านิดนึงเพราะว่าเจ้ามาใส่แมส
รุ่นยังไงอ่ะแป๊ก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 อะ
ฝุ่นมันหลายมันไง ไงง่อง ไงง่องนะคะแม่ โอ้โห ผ่าหน้า
เท่านั้นค่ะ
เท่านั้นจ้ะ โอ้โหแชมเปี้ยนไซส์ L ค่ะขนฟู นี่ก็แอนค่ะขนแกะ
อุ้ยเป็นคนดีจังเลยวะ
ใช่เป็นคนดีมากเลย ของเยอะมากเลยเนาะเยอะแม่โอ้ยคุณแม่เอ๋ย Blue Streak สวยมาก
เนี่ย
ใช่
พี่
ลดเหลือเพียง ลดเหลือเพียง สี่พันสี่ร้อย แม่ ค่าส่งเพียงเจ็ดบาทโอ้โหตัวนี้แบบอะไรวะ
หมด
ว่าได้โชว์นมา
ไม่
อะไรล่ะลูก
รู้กันสองคน
ค่ะ โอเคเรารู้กันแค่สองใช่ร้องเพลงด้วยได้ไหมล่ะ
หมายถึงว่ารถใส่หมดไป
อ๋อไม่หมดหรอกมันมันใหญ่มันไง
อืมนี่พี่
อู้สุดยอดเลยน้องอ้อม วิแบรนด์ด้วยนะเนี่ยวอลคอม
โอ้ยน่ารักอ่ะเต่าทอง
วอลคอมขนฟู
เต่าแดง
ดีโอ้โห Uniqlo ยาย่า
นี่อ่ะคุณพี่เอาไปเลยเอาไปเอาไปเอาไปได้เลย
ยอดน้องอ้อม ปึ้งปึ้งเลยปึ้งปึ้งโอ้โหแม่ แม่งานขนเรียบก็มีนะไม่ได้มีแต่ขนฟูนะ
มึงมุกทุกวันเลยอะหนูอะ
ใช่อะมึงสร้างตำนานทุกวันอะ
เอออะไรก็ไม่รู้ Uniqlo นะ
ทุกวันโอ้โห Uniqlo ไซส์ M
โอ้พี่จอมตัวนี้
โอ้โหลายฮาวายเวอร์คุณแม่ค่ะ
ใช่ครับผมขนเรียบก็มีขนฟูก็มีขนแกะก็มาครับพี่
ใช่ค่ะคุณแม่อ่ะอ้อมเอาอีกถุงนึงมาเลย
ไม่มีอย่างเดียวคือ
ไม่มีอย่างเดียวคือเงิน Uniqlo อันนี้ไม่มีอย่างเดียวคือเงินนะคะแม่ สุดยอดเลยทุกคนมันมีสองห่อนะแม่นะ อุ้ยผ่าหน้าขนฟูสวยๆเลย ลูกรีวิวลูกนี้ใครรับนะคะคุณแม่พิมพ์รับรีวิวได้เลยเก้าสิบกิโลสี่สิบห้าโลสั่งได้ไหมคุณจอมสั่งได้สั่งได้เหมือนกันค่ะ
แต่แบ่งก้อนไหนครับผม
ใช่เปิดก้อนใหม่แบ่งให้เลยค่ะนะคะทุกคนทุกคน ทำไมต้องทุกคนวะอย่ายุ้ย ไม่รู้อุ้ยแม่น่าจะแบรนด์อุ้ย อุ้ยน้องอ้อมจอร์จปรังปาปี้ คุณแม่ดูดิ
พี่จอมขนแกะตัวนี้สวยจังเลย
สวยมาก เนี่ยดูดิเนาะ
โอ้โหหล่อ
โคตรสวยอ่ะ นี่อะไรท่อหลอดทุยหรือทุย
นี่ขนแกะ
โอ้โหแม่ sprinkle sprinkle เลย
หนังกลับ
ใช่แม่ตัวนี้หนังกลับแล้วก็บุกขนแกระด้วย แม่จ๋า Uniqlo
เซตนี้ไงที่มันมีเป็นชุด
โอ้ โหสวยเออนี่ไงที่มาเป็นชุดค่ะมาทั้งเสื้อแล้วก็กางเกงนะคะ
จำได้แล้ว
ใช่ค่ะคุณแม่ใส่นอนได้เลยเนาะไปใส่ไปเที่ยวไปเยี่ยวก็ได้ Thank you ไปเยี่ยวปวดเยี่ยว เฮ้ย ปังปุมาก อุ้ยน้องออมสุดๆไปเลย
ใช่
พี่ดูดิฟูฟ่องเป็นยองใย
นกรอบนี้มีขนฟูปนมาด้วยอ่ะ
อืมใช่
จึ้งมาก
เนี่ย เนี่ยแม่นะคะ รับก้อนใหม่ค่าส่งเจ็ดบาทนะแม่นะแม่จ๋า
แล้วก้อนนี้อ่ะ
ค่าส่งขนาดนี้ลูกนี้ก็ค่าส่ง
รีวิวก้อนนี้ก็ค่าส่งเจ็ด
เจ็ดบาทเหมือนกันแต่ประเด็นคือลูกรีวิวนี้ลดเพิ่มอีกร้อยหนึ่งค่ะพี่ สี่พันห้าร้อย ลดเหลือเพียง
สี่
พันสี่ร้อยบาทเท่านั้นค่ะคุณแม่นะคะ ช่วงนี้จอมจะดันของหนาวทีหน่อยเพราะว่าของหนาวตอนนี้กำลังขาย ดี
ดี
นะคะ
ตอนนี้ลูกค้ากำลังตามหากันอยู่
ใช่เขากำลังเริ่มตุนกันแล้วอ่ะเนาะอ้อมเนาะ
ของหนาวนะ ใช่ครับผม
สวยมากเลยอ๋อเนาะปังเวอร์บริเย่ โห Uniqlo M ชายขนแกะ
จียูขดแกะ
ได้ทุกตัวตามรีวิวแม่มีรีวิวฉบับเต็มด้วยนะเธอฉันบอกให้
นี่ก็เต็ม
ใช่อันนี้ก็เต็มแล้วเต็ม จี ยู ไซส์ L เนาะลูกค้าสั่งของเพียบเลยน้องร่อม
ตัวนี้น่ารัก จึ้งมาก
โอ้ยปึ้ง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 
เดี๋ยวลงไลน์แล้วจะไปตอบนะคะพี่ลูกค้าทุกท่าน
ใช่พี่รอสักครู่เนาะอุ้ยกักฟลีด
รอสักครู่รอสักครู่
ได้เลยอุ้ยตูตูแอนนานะเนี่ย ทูทูแอนนาอ่ะ
ใช่
ปึ้งโอ้ Uniqlo แม่ สับปึ้งปึ้ง Uniqlo ค่ะคุณยาย่า
ยาย่ายาค่ะยาย่า
สั่งรีดได้นะน้องเนาะค่าเอ่อค่ารีดเหมาเหมาสี่ร้อยบาทรีดเหมาทั้งลูก เหมาทั้งลูกเลยค่ะนะคะ โอ้ยเนาะมือไม้อ่อนแรงนะคะแม่เหมือนจะแบบเป็นลม ขอบคุณ อุ้ย ขนแกระค่ะคุณแม่ขนแกระ Uniqlo
Uniqlo เยอะนะ Uniqlo จียู
เยอะอืม
แล้วนี่ จียู
แจ็ค
อีกแล้วเนี่ย
แจ็ค wolfskin ขนฟู สุดยอดมาก แน็กซองขนแกะอีกแล้วแม่
เอาดอเอาดอ
แม่สังเกตเลยว่าขนฟูขนแกะเยอะมากเลยอ้อมเนาะ
ใช่
อ่ะแบรนด์แก๊ปขนฟูค่ะ คุณพระคุณเจ้าอุ้ยยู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  Uniqlo เยอะมาก ทำสวมให้ดู นะคะเดี๋ยวนางแบบจะสวมให้ดู
อืม
อุ้ยอ้อมดูดิได้นะ
โอ
โคตร้เท่เลยอ่ะคุณแม่อุ้ยมันเป็นแจ็คเก็ตว่ะเป็นแจ็คเก็ตยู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 นะคะเดี๋ยวคุณแม่จะออกไปอันอันนั้นนิดนึงนะคะไปใส่ไซอาบี
สวยสวย
เอาอาชีพเก่าพี่เด้ พี่ก็จะจิ้ม
ไปไหนนะ
ใส่ไซอาบี อยู่บ้านเป็นอสมไหมเมื่อก่อนจริง จริง อันนี้จริงๆเลยนะคะ ก็เขาจะมีนัดวันมาแล้วก็ไปนะคะ
ใช่
บางวันก็ไปแทนยายจิ๋ม ไปแทนพี่สาวนะแม่
พี่เชื่อไหมว่าบ้านหนูอยู่เวลาหนูต้องสั่งไฟเอาเบสมาใช้
จริงเหรอแต่ที่นี่พี่ก็ไม่เห็นนะเนาะ
ใช่ เออ
นี่ครูแม่ แม่เฮอเล่หรอ
ใช่โอ้ยสวยมากเลยอะพี่จอม
ว้าวเฮอเล่ว่ะ
ตัวนั้นสวยมาก
สวยมาก สุดยอด ขนแกะอีกได้ทุกตัวตามรีวิวแม่จ๋า ได้ทุกตัวตามรีวิวเลย อุ้ยนี่โคตรสวยเลยใส่ได้สองด้านปะเนี่ย ใส่ได้สองด้านจริงแม่ด้านหนึ่งผ้าร่มด้านหนึ่งผ้าฟลีซ รับก้อนใหม่ สี่พันห้าร้อย นะแม่นะคะส่งเจ็ดบาท โอ้โห The North Face The North Face คุณแม่ The North Face The North Face โอ้โหไอ้ที่เราแขวนนี่หว่าของถุงนี้ อันนี้เป็นงานที่เราแขวนนะคะอยู่ล่างสุดค่ะบริ ปึ้ง โอ้โห ชิมเพล็กซ์ขนแกะค่ะสีเทา แม่อยากได้อะไรสั่งเลยเสื้อยืดหญิงสายเดี่ยวนะคะยังมีพร้อมส่งค่ะนะคะ ขนแกะยืดหญิงสายเดี่ยวกางเกงคาปรีนะคะของป้ายวันเนาะ นะคะถ้ายืดชายก็ต้องไปป้ายนกนะแม่นะ โอ้โหคุณแม่เอ้ยเออดี ตูตูแอนนา โอ้โหพี่เอ็มแชท Uniqlo คุณยายา โอเคแม่จบค่ะเราโชว์อีกรอบหนึ่งไหม อีกรอบหนึ่ง ลุยลุยเลยลุยเลยนะจ๊ะลุยลุยยุยทำไมไม่ใส่แมส <laughs> Uniqlo หายใจเข้าอย่างเดียวไม่ต้องหายใจออกเร็ว เล่นไม่ได้ว่ะ แม่ตัวนี้เป็นลิสลิซ่า ลิสลิซ่า Uniqlo บื้อบ่ะ อะไรจ้ะลูกโอ้ยาย ฮะ วันนี้ที่เจ็ดจ้า ขอดูชีฟองขอดูชีฟองเสื้อชีฟองเหรอจ้าพี่พี่เสื้อชีฟองลดเยอะมากจาก แปดพันเก้าร้อย เหลือ ห้าพันเก้าร้อยวันเนี้ย พี่เอ็มลด สุดยอดเลยเออ ลดแบบโหแม่จ๋าขาดทุนหนักเลยจ้า ลดขาดทุนเวอร์วังอลังเวอร์นะคะ ลดเกินเอาแม่ เดี๋ยวจอมลงไลน์แล้วจ้าพี่นะคะ เดี๋ยวน้องขออนุญาตลงไลน์ก่อนค่ะพี่ๆค่ะ เดี๋ยวมาขึ้นไลน์ต่อค่ะขอบคุณค่ะ อันนี้เราถ่ายรูปไว้แล้วน้องออมตอนนั้นเนาะ